สวัสดีนะคะ ก่อนอื่นเลยขอตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ที่ถามมาว่าสเตียรอยด์ก็ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะก่อนหน้านี้เราทำคลิปตรวจสารประหลอดไปนะคะ คลิปนี้เลยลองขอตรวจสเตียรอยด์ดูค่ะ อย่างที่รู้กันอยู่นะคะว่าสเตียรอยด์เนี่ยมักใช้ในครีมทาหน้านะคะ หลายๆแบรนด์ใส่สเตียรอยด์เป็นส่วนผสมนะคะ เพราะว่ามันมีต้นทุนที่ถูกค่ะ ก็เห็นผลไวในเรื่องสิวนะคะ แต่เครื่องสำอางที่ดีไม่ควรมีสเตียรอยด์เป็นส่วนประกอบนะคะ เพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยจะใช้กับทางการแพทย์ แพทย์จ่ายยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์นะคะ เพื่อลดอาการแพ้ค่ะ ผู้ประกอบการหลายๆคนเลยนำสเตียรอยด์มาใส่ในครีมนะคะ เพราะว่าจะช่วยเรื่องสิวค่ะ แต่สเตียรอยด์เมื่อใช้มากเกินไปไม่ดีต่อร่างกายนะคะ เมื่อเลิกใช้จะทำให้สิวเห่อค่ะ ทำให้เกิดสิวสเตียรอยด์และรักษายากมากเลย ตอนนี้ก็รอเวลาครบ สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เราขอกอคลิปนะคะ เพื่อให้คลิปกระชับที่สุดค่ะ ก่อนหน้านี้เราเคยตรวจสารประหลอดไปแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าครีมเวนิต้าตัวนี้ไม่พบประหลอดค่ะ แล้วก็เมื่อประมาณหัวค่ำเราได้ทำการตรวจสารสเตียรอยด์ในครีมตัวนี้ไปในไลฟ์นะคะ อาจจะมีหลายๆคนเข้ามาดูไม่ทันนะคะ เราเลยขอทำเป็นคลิปนี้ค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าครีมเวนิต้าตัวนี้ช่วยเรื่องอะไรนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องสิวแล้วก็เรื่องรอยต่างๆค่ะ ตัวนี้เป็น sleeping mask นะคะ ไม่ควรทาตอนกลางวันค่ะ เพราะว่าจะทำให้หน้าเยิ้มเหนียวเหนอะหนะ ถ้าใครที่เป็นสายกลางวันนะคะ แนะนำเป็นตัวรีจูรันนะ ที่เราชอบและไว้ใจแบรนด์นี้นะคะ ก็คือแบรนด์นี้เนี่ย แพ็กเกจอะค่อนข้างที่จะดูดีทุกล็อตเลยนะคะ แล้วก็มีเลขจดแจ้งที่ชัดเจน มีส่วนผสมที่ชัดเจนนะคะ เลขล็อตผลิต สถานที่ผลิตต่างๆ ก็คือให้ความชัดเจนต่อผู้บริโภคมากค่ะ แล้วก็ที่ชอบมากที่สุดก็คือทางแบรนด์มีการควบคุมการปล่อยของได้ดีมากเลยค่ะ มีการจัดระบบตัวแทนนะคะ ขายตามราคาที่ทางแบรนด์กำหนดค่ะ แล้วก็คือเปิดรับตัวแทนยากมากนะคะ ก็คือต้องใช้จริงๆ แล้วก็อินกับตัวครีมนี้นะคะ เจ้าของแบรนด์เขาถึงจะให้เป็นตัวแทนนะ ผ่านไป สิบสาม นาทีสีครีมยังไม่เปลี่ยนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครีมที่เราไลฟ์สดไปนะ คือส่วนประกอบของตัวครีมตัวนี้นะคะ เลขล็อตการผลิตคือโอเคมาก ครีมตัวนี้หลังจาก test ไปครบ สิบห้า นาทีนะคะ ก็คือไม่เปลี่ยนสีใดๆเลยค่ะ ยังคงสภาพสีเดิมเลยนะคะ สรุปคือครีมเวนิต้าตัวนี้ไม่มีทั้งประหลอดและสเตียรอยด์นะคะ ที่รู้มาก็คือแบรนด์นี้มีใบปฏิบัติการแลบนะคะ